สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็แสงกำลังพอดีเลยนะครับ วันนี้มีโอกาสได้พักผ่อนนะครับ ก็หลังจากที่ทำคลิปไปหลายคลิปนะครับ แล้วก็มีประเด็นเยอะแยะเลยนะครับ ก็ต้องอันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆนะครับ ที่หลายท่านก็เข้ามาแบ่งปันประสบการณ์ความรู้นะครับ ในการทำงานนะครับ ที่ผมทำคลิปลงไปเนี่ย ผมต้องการแชร์ประสบการณ์การทำงาน แต่ละจุดที่ผมเจอในแต่ละวันแต่ละวันนะครับ เพื่อให้พี่ๆหลายคนที่เจอประสบการณ์เหมือนผม อาจจะมีวิธีการทำงานที่แตกต่างกันนะครับ เอามาแบ่งปันเอามาแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ให้กับผมนะครับ และให้กับเพื่อนๆหลายๆ คนที่ก็ทำงานอยู่ในแนวทางเดียวกันนะครับ แล้วผมก็ต้องการสร้างมิตรภาพนะครับ ระหว่าง คนที่ร่วมอาชีพเดียวกันนะครับ แล้วก็อยากจะสร้าง ไอ้วงการรับเหมาเนี่ยนะครับ ให้มันดีขึ้นนะครับ จะได้คนที่มีไม่ไม่มีความรู้หรือความรู้ ที่ในการทำงานเนี่ยยังมีเทคนิคในการทำงานต่างๆ ที่น้อยนะครับ ก็จะได้เอาประสบการณ์ต่างๆ ที่ผมลงไป ประสบการณ์ต่างๆ ที่พี่ๆได้เข้ามาคอมเมนต์แบ่งปันไปนะครับ ไม่ได้มีเจตนาร้ายนะครับ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงบางคนต้องเข้ามาคอมเมนต์อะไรเสียหายต่างๆนานานะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะพวกนี้แหละมันจะทำให้เราดังนะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะ แต่ผมก็ไม่ได้ดีใจหรอกนะ ที่เขาเข้ามาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ คือจะพูดถึงเรื่องของการที่แบบว่าบางอย่างเนี่ยที่เราเอามาทำเนี่ยนะครับ เราทำงานนะครับ บางอย่างเราจะซื้อเครื่องมือเนี่ยราคา สองสามหมื่นเนี่ยเพื่อมาเจาะรูรูเดียวเนี่ย มันเป็นเรื่องของต้นทุนนะครับ มันเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับ มันไม่ใช่แค่ท่านมาบอกว่าเอ้ยซื้ออันนี้มาเจาะซื้อนั้นมาเจาะ เราทำหมดนะครับ อะไรที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ เราจะซื้อเข้ามาทำแต่ว่า ถ้าเราทำงานหน้าเดียวเนี่ยนะครับ เราจะไม่มีงานทำตลอด เพราะว่าเราต้องเลี้ยงลูกน้องเลี้ยงอะไรด้วยนะครับ แต่ถ้าเรารับงานหลาย ๆ หน้านะครับ อย่างเช่นเราไปทำหลังคา เราสามารถทำรางน้ำได้ เดินไฟได้นะครับ เราก็จะได้งานอย่างอื่นเข้ามาทำเราก็จะเลี้ยงลูกน้องรันงานได้ตลอดเวลานะครับ มันเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับ คนที่ไม่เคยทำคนที่ได้อยู่แต่หน้างานไม่เคยขึ้นมาบริหาร ก็จะไม่เข้าใจในเรื่องต่างๆนะครับ ที่ผมออกมาทำคลิปต่างๆเนี่ยคืออยากจะให้ เพื่อนๆเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดจากสิ่งที่ผมทำแล้วก็สิ่งที่พี่ๆหลายท่านเอาเข้ามาแชร์นะครับ อ่าอย่างเช่นผมยกกรณีตัวอย่างนะครับผมใช้หินเจียเจาะรูนะครับ ขนาดสี่นิ้วนะครับ เป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับ ก็มีทั้ง มันจะเกิดสนิมบ้างละ มันจะอันตรายบ้างละนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยนะครับ ใช่ครับการใช้เครื่องมือทุกอย่างผมบอกเลยว่ามันอันตรายทั้งนั้นนะครับ ถ้าเราไม่มีความชำนาญ และว่าเราก็ไม่ได้ชอบในทางสายนี้ก็ให้จ้างช่างมืออาชีพเข้ามาทำงานแทนนะครับ และที่ผมลงเนี่ยคืออยากให้ท่านเจ้าของบ้านที่จะจ้างงานเนี่ยได้เห็นนะครับว่า การทำงานเนี่ยมันยากเย็นแค่ไหนนะครับการที่ท่านจะต่อราคาช่างเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีทั้งค่าแรงค่าความเสี่ยงค่านู่นค่านี่นะครับ ก็อยากจะให้ท่านได้ชั่งใจก่อนว่าเออ การที่ต่อราคาเนี่ยเราไม่ควรต่อราคาเขาหรอกเพราะว่าเขาต้องคิดมาดีแล้วนะครับสำหรับช่างที่ เก่งจริงๆนะครับราคาก็ต้องสูงเป็นธรรมดานะครับแต่ว่าถ้าจะซื้อเครื่องมือที่มันเทคโนโลยีจัดๆราคา สามหมื่น มาเจาะรูรูเดียวมันไม่เกิดประโยชน์หรอกครับ ผมเจาะรูหินเจียเนี่ยลูกน้องผมตัวผมเองทำงานอยู่ในวงการสายนี้นะครับมา ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับเราจึงสามารถทำได้โดยง่ายนะครับ แล้วก็การใช้หินเจียเนี่ยมันมีเทคนิคที่จะต้องเบี่ยงไฟเบี่ยงหินเจียแค่ไหนหน้าไหนหันไปทางไหนนะครับให้มัน ปลอดภัยกับตัวผู้ใช้เองนะครับ ดังนั้นเราควรศึกษาเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับและเป็นแนวทาง ได้ให้เรามีความรู้ติดตัวนะครับเป็นความรู้ทั่วไปเป็นความรู้อะไรก็ได้นะครับ ซึ่งมันเกิดประโยชน์มากกว่าไปนั่งกินเหล้าหรืออะไรแบบนี้นะครับที่ผมเจตนาของผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้ทำคลิปสอนนะครับผมทำคลิปแบ่งปันประสบการณ์ เกี่ยวกับการทำงานที่ผมเจอในแต่ละวันนะครับถ้าผมทำคลิปสอนวันไหนผมจะบอกเลยว่าวันนี้ผมจะมาสอนอันนี้นะนี้นะ นะฮะ อ่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยถ้า อยากให้พี่ดูคลิปให้จบก่อนนะครับก่อนที่จะคอมเมนต์ไม่ใช่ดูปุ๊บนิดเดียวก็อ้าวเพราะผมทำคลิปยาวๆพี่ก็ไม่ดูนะครับ อืมมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ก็ ก็คงยังต้องทำคลิปต่อไปนะครับผมไม่อยากให้ ความรู้หรืออะไรต่างๆประสบการณ์ของผมต่างๆเนี่ยมันตายไปกับผมนะครับถ้าผมตายไปเนี่ย ไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็จะตายไปกับผมเลยแต่ว่าถ้าผมเอามาถ่ายทอดลงไว้ตรงเนี้ยไม่ว่าผมจะตายจะอยู่ยังไงคลิปเหล่านี้มันก็จะอยู่ไป นอกจาก โลกอินเทอร์เน็ตมันจะล่มสลายนั่นแหละมันถึงจะหายไปได้นะครับ นี่ก็คือเจตนารมณ์นะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับ สำหรับคนที่ ไม่เข้าใจแล้วก็ คอมเมนต์เสียหายนะครับผมบอกเลยนะครับ ท่านคอมเมนต์อะไรท่านก็คอมเมนต์ได้แต่ถ้าวันหนึ่งตัวหนังสือที่เป็นหลักฐานที่มาท่านคอมเมนต์แล้วมันเกินเลยนะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตทำให้ผมเสียหายนะผมก็ต้องขออนุญาตฟ้องนะครับแล้วผมก็ ไม่รับคำ ขอโทษไม่เอาไหว้สวยไม่เอาอะไรทั้งนั้นนะครับผมดำเนินคดี ตาม ที่มันควรจะเป็นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมก็พอรู้จักคนที่จะดำเนินการเรื่องพวกนี้ได้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม